ลุงคะลุงสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ลุงขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ขายบะหมี่ขายเกี๊ยวขายเส้นเล็กครับ
บะหมี่เกี๊ยวเส้นเล็กอันนี้คือเกี๊ยวเกี๊ยวหมูเหรอคะ
อันนี้เกี๊ยวอันนี้เกี๊ยวครับ เกี๊ยวหมูแดงหมูบดครับ
อ๋อหุยดูอันน่าอร่อยอ่ะอันนี้ของแกเหรอ
โอเคครับ
อันนี้ของพี่เกดค่ะ
ของพี่เกดหุยเกด
ใช่บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยสามสิบบาท
เฮ้ยแบบสามสิบบาท
ใช่ค่ะ
เนื้อหมูอะค่ะมันแบบดูแล้ว
สั่งเอาอะไร
นุ่มมากเลยเนาะ
ขายสูตรไปที่ปอยเปตแล้ว
ขายสูตรลุงลุงขายสูตรยังไงคะ
เขาให้ลุงไปเลยทีนี้ไปครึ่งเดือนไปอยู่โน่นเลย
อ๋อลุงไปมาแล้วใช่ไหมคะ
ลุงไปมาหรือยังคะ
พี่ชายพี่ชายแฟน
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไปถึงก็ทำให้เขาเสร็จก็ขึ้นไปนอนในโรงแรม
ไปมาแล้ว อ๋อ
เขามีหน้าที่ขายอย่างเดียวคือไปทำให้เขาแค่นี้
อืม
ปอยเป็ด
ลุงคะแล้วปกติลุงไปขายที่ไหนบ้างคะเนี่ยที่นี่ขายประจำเลย
ไป
ทั่วอ่างทองเลยจ้าใช่
หรือเปล่าคะ
ขายประจำมา
ไหมลุง
ยี่สิบปีแล้วครับที่นี่
อ๋อ นี่คือลุงตะเวนไปทั่วหรือว่าตรงตรงนี้คือเป็นจุดหลักของลุงคะ
จุดแรกครับจุดแรก
จุดแรกแล้วลุงไปทุกที่เลยปะ
ไปแถวศาลากลางไปถามที่สถานที่ราชการครับ
อ๋อคือ
แล้วก็ทั่วๆไป
อ๋อ
ทั้งหมดก็กลับครับ
จะ
อย่างนี้นะหมูอ่ะ
อ้าวพี่พีท
ว่าอ้าว
เอา
ไม่เจอกันนานสบายดี
มาให้ไงพี่พีท
อ้าวคุณแดงสวัสดีค่ะอุ้ย
หรือเปล่า ไม่เลี้ยงเด็ก
นี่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 
เด็กๆมากันเยอะแยะเลย
นี่นี่ มากินก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าที่เขาบอกที่นี่อร่อยก็เลยต้องมาต้องต้องมาชิมต้องมาชิมอืม
มา ใช่ใช่ ค่ะ ลุงป๊อกเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะวันนี้
อ้าวพี่พีทรู้จักเหรอ
สบายดีเลยตังค์ไม่เยอะ
ค่ะ
อันนี้
เป็นลูกค้าของโตโยต้าโคสิตอ่างทอง
สบายดีตังค์ไม่เยอะด้วยนะ
อ้าวอ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พีทจะกินอะไรพี่พีทจะกินอะไร
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียกพี่ใช่ไหมคะถ้าเรียกพี่นี่จะเป็นไง
ต้องเรียกพี่ เรียกพี่ได้เยอะ
โอ้โหถ้าเรียกคุณลุงล่ะคะ
ร้าเยอะ
โอ้โห
ลดไปครึ่งหนึ่ง
โอ้โหงั้นเรียกคุณพี่ป๊อกป๊อกดีกว่า
<laughs>
หมูก็ลดเส้นก็ลดจะเรียก
อ่า
โอ้แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วนะคะ
โอเค
ครับ
อยากจะบอกนะคะลูกค้าทุกท่านอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะคะไม่ได้มีหน้าร้านประจำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราขับรถเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆแต่ก็สามารถมาออกรถกับโตโยต้าโฆสิตอ่างทองของเราได้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ผมออกมาสี่คันแล้วครับ
ไอ้ยาสุดยอดของเขาดีจริงๆเซลเป็นไงเซลเป็นไง
โอ้ ค่ะเห็นไหมคะ เขาเป็นเอฟซีโตโยต้าโคสิตอ่างทอง
ของเซลเป็นไง
ครับครับ
จริงๆนะคะ
หืมพี่เก๋อร่อยอ่ะ
สุดยอดไหมคะคุณแดง
น้ำน้ำซุปแบบจริงๆคือไม่ปรุงก็ได้นะ
หนูบอกแล้วว่าของเขาดีจริงๆเจ้านี้
อืม
คำวอดในอ่างทองมา
เอาอะไรป่ะครับ
เสร็จจากนี้ลุงไปที่ไหนคะ มีลูกค้าที่ไหนนัดไว้คะ
ช่วงนี้ยังไม่มีใกล้ๆประมาณห้าโมงจะมีโทรศัพท์
อืม
อ๋อ
ครับ
คืออันนี้ก็คือเสียงสั่งมาเราก็พร้อมที่จะไปดูแลคนถึงหน้าบ้านถูกต้องไหมคะ
ครับครับ
ออกจากบ้านประมาณกี่โมงอะคะ
เพิ่งออกมานี่นะ
อ๋อเพิ่งออกเลยก็เจอเจอเจอเซลล์ก่อนเลย
บอกมา
ลุงคะวันหนึ่งเนี่ยลุงขายได้กี่ร้อยชามคะเนี่ย
เคยนับ
ผมไม่เคยนับครับ
ไม่เคยนับเลย นับแต่ตังค์มานะเถอะ เอาถามตังค์ก็ได้วันหนึ่งเท่าไหร่คะ
เออ
ไม่นับไม่นับถ้วยแต่นับตังค์ค่ะ ถูกละ
โอ้ถามตังค์ถามได้ก็คือกลับบ้านก็ให้เมียวันละพัน
โอ้โห
โอ้โห
วันละพันนี่ก็คือที่
แล้วที่เหลือนะคะที่เหลือ
ที่เหลือ
เหลือก็ต้องมาลงทุนใหม่ใช่ไหมคะ
เข้าเข้ากระเป๋าตัวเอง
ที่เหลือก็คือค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายในทุกวันนะครับ
เป็นติ๊บ
อ๋อแต่เก็บวันละพันแน่ๆ
แต่ค่าตัวเขาในวันละพันครับ
อ่า ว่าถ้าอยากทานปักปังสามารถโทรได้เบอร์ไหนคะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สองแปด
ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์ สาม หกป๊อกครับ
ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ
สี่ สอง แปด
สี่สองแปด
สี่
ศูนย์ ศูนย์ สาม หก
ศูนย์ศูนย์สามหกนะคะคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะสามารถโทรนะคะ
ค่ะ
call in โดยตรงได้เลยค่ะ
การันตีของความอร่อยนะคะสุดยอดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรุ่น Toyota Fortuner นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ค่ะและรุ่นตัว Toyota Fortuner Legender นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน ค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ จี ดี Super Power นะคะจะมีเครื่องยนต์ สองจุดสี่ กับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ระบบความปลอดภัยของ Toyota Fortuner นะคะจะมีระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบควบคุมการปรับลดความเร็วอัตโนมัติค่ะระบบไฟหน้านะคะจะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะเพื่อความสว่างในการมองเห็นอย่างชัดเจนนะคะไฟท้ายนะคะจะเป็น แอล อี ดี Light Guiding นะคะเพื่อความสว่างให้รถคันที่อยู่ข้างหลังนะคะมองเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นค่ะสีของ Fortuner ตัวเริ่มต้นนะคะจะมีทั้งหมดหกสีนะคะซึ่งเริ่มตั้งแต่สีน้ำเงินเข้มนะคะสีแดงสีขาวมุกสีบรอนเงินสีเทาดำและสีดำค่ะส่วนรุ่น Fortuner Legender นะคะจะมีสีขาวมุกหลังคาดำสีแดงหลังคาดำและสีดำค่ะภายในนะคะจะมีสิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือพวงมาลัยนะคะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะพร้อมกับระบบ Paddle Shift นะคะปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเพื่อง่ายต่อการเข้าเกียร์ในการขับขี่นะคะเครื่องเสียงแบบจอสัมผัส เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Bluetooth ยู เอส บี T-Connect พร้อมลำโพง หก ตำแหน่งและกล้องมองภาพรอบคันที่แสดงผลที่หน้าจอเช่นกันค่ะปุ่ม Eco Mode นะคะซึ่งจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะปุ่ม Power Mode นะคะจะเป็นปุ่มที่ตอบสนองความต้องการในการขับขี่ที่เร็วทันใจของคุณลูกค้านะคะสำหรับภายใน Fortuner รุ่นตัวเริ่มต้นนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ส่วน Legender ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำสลับแดงค่ะ พิเศษสุดนะคะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดแปด Legender โฟร์ Wheel นะคะ จะเป็นภายในสีดำสลับขาวค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับราคารุ่น Fortuner ตัวเริ่มต้นนะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ ส่วน Fortuner Legender นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน ค่ะสำหรับผู้ชมที่สนใจนะคะ รุ่น Toyota Fortuner นะคะ หรือรุ่นอื่นๆนะคะ ทักเข้ามาที่เพจ Toyota โฆสิตอ่างทองนะคะ หรือทักเข้ามาทางไลน์นะคะ ของ Toyota โฆสิตอ่างทอง หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด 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 นะคะ ทาง Toyota โฆสิตอ่างทองนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ